สิบ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ค่ะ มาชมมาต่อเลยค่ะ ยี่สิบสาม ตามรายการ Toyota Revo Double Cab สิบ ประตู Z Edition Entry ปี ยี่สิบ เจ็ด สิบ เครื่องสองพันสี่กับเกียร์ manual ค่ะ ราคา สองแสนหกหมื่นบาท
ล้อแม็กมีไม่ครบนะคะลูกค้า
ค่ะ แม็กไม่ครบนะ สองแสนหกหมื่น บาท ราคานี้รอบที่แล้วฝากราคาไว้รอบนี้กรรมการปรับราคาลงแล้ว
ราคาของท่านใดรับไปค่ะ
ค่ะที่ร้านจ๋าชมรถเรามั่นใจแล้วต้องยกนะ
คิดช้าคู่แข่งตามมาค่ะ
แน่นอนเลย
รับไปเลยไหมคะที่ สองแสนหก
ที่ร้านจ๋ารับไปค่ะ เกรด ซี สอง ด้วย
ได้สี่ประตูสีขาวด้วยนะคะ
ค่ะตัว Z Edition Entry ค่ะ คุณลูกค้าไม่รับหรอ สองหก
ยกไปไหมคะหน้าลาน
รอบที่แล้วฝากราคาไว้รอบนี้กรรมการปรับราคาลงให้แล้วนะ
ต้องกดไปแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
รับไปเลยไหมคะ
ออนไลน์จ๋าสนใจคันไหนต้องกดเข้าร่วมประมูลมาไว้รอได้เลย คุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดโอกาสในการประมูลซื้อนะ
ใช่แล้วค่ะ อยากชมจุดใดเพิ่มเติมแจ้งได้
พิมพ์มาแจ้งได้เลย
พิจารณาไปตรวจสภาพควบคู่ได้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ คุณลูกค้าล้อแม็กมีไม่ครบนะ
มั่นใจเปิดราคาได้ค่ะ
ค่ะแม็กไลเนอร์มีคันนี้เป็นกระจกไฟฟ้า
ใช่แล้วค่ะ
ได้สีขาวไปเลยเกรด ซี สอง ด้วย
สี่ประตูด้วย
คุณลูกค้าราคานี้ไม่รับหรอรอบที่แล้วฝากราคาไว้ที่สองหกรอบนี้กรรมการปรับราคาลงให้เหลือสองหกแล้วนะ
ราคาของท่านใดคะ
คุณลูกค้ามารับไปเลยกรรมการปรับราคาลงให้แล้ว
เป็นราคาในใจของลูกค้าแล้วค่ะ
ใส่แล้วค่ะเกรด ซี สอง สีขาวปียี่สิบเจ็ดสิบปีก็ได้
ซื้อได้แล้วค่ะราคานี้
ค่ะสองแสนกลางๆใส่แล้วค่ะ
ท่านใดรับไปดีคะ
คุณลูกค้าออนไลน์จ๋าสามศูนย์ศูนย์สี่เก้ากดเข้าร่วมมาออนไลน์ขอบพระคุณค่ะเปิดราคามาก่อนแล้วนะมาเจอเลยค่ะสองแสนหกหมื่นบาทซื้อต่อกับปิดราคาเลยค่ะ กดไว้ไม่เสียโอกาสแน่นอนสองแสนหกหมื่นบาทสองแสนหกหมื่นบาทนับหนึ่งสองแสนหกหมื่นบาทนับสองสองแสนหกหมื่นบาทที่ป้ายหมายเลขสามศูนย์ศูนย์สี่เก้าสู้ต่อยกได้สองแสนหกหมื่นบาทที่ออนไลน์สองแสนหกหมื่นบาทค่ะ
นับหนึ่ง นับสอง
นับ สามค่ะค่ะ
ตกลงขายที่ราคา สองแสนหกหมื่น บาทค่ะ ที่ลูกค้าออนไลน์ ลูกค้าใช้ป้ายหมายเลข สามศูนย์ศูนย์สี่เก้า สามศูนย์ศูนย์สี่เก้า ลูกค้าประมูลได้ในราคา สองแสนหกหมื่น บาท ขอบพระคุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ